มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา ระนองไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง
การพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่มาตรฐาน โดยการนำผลการจัดมาตรฐานปีที่ผ่านมา มาวิเคราะห์เพื่อรักษา และผลักดันให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรผ่านเกณฑ์มาตรฐาน โดยมีผลการจัดมาตรฐานดังนี้ สหกรณ์ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 7 แห่ง กลุ่มเกษตรกรผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 8 แห่ง โครงการพัฒนาส่งเสริมเกษตรปลอดภัยในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับรองมาตรฐาน GAP จำนวน 6 แห่ง 117 ราย ผลสำเร็จที่ผ่านมา สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร รวบรวมผลผลิต GAP จากสมาชิก มังคุด 132 ตัน ทุเรียน 3 ตัน ขายตลาดออนไลน์ และกระจายผ่านเครือข่ายสหกรณ์ โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ด้านการสหกรณ์ในรูปแบบ New Normal เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ด้านการเรียนรู้การสหกรณ์ ให้แก่คณะกรรมการกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน และครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์จำนวน 2 โรงเรียน โครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 14 คน จัดกิจกรรมอบรมและศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพ และสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจากกองทุนพัฒนาสหกรณ์จำนวน 100,000 บาทให้กับลูกหลานเกษตรกร ของสหกรณ์กองทุนสวนยางคอคอดกระจำกัดจำนวน 2 ราย ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น หลังจากเข้าร่วมโครงการร้อยละ 7 โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง ในฐานะเลขานุการคณะทำงานการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดในพื้นที่คทช.จังหวัดระนอง ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดประชุมคณะทำงาน และร่วมลงพื้นที่สำรวจศักยภาพ และจัดทำฐานข้อมูลเกษตรกร พร้อมทั้งมอบปัจจัยการผลิต เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับเกษตรกร การขับเคลื่อนด้านเงินทุน กองทุนพัฒนาสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำแก่สหกรณ์จำนวน 4 แห่ง เป็นเงิน 28.45 ล้านบาท เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร สนับสนุนเงินทุนปลอดดอกเบี้ย ตามโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด แก่กลุ่มเกษตรกรจำนวน 7 แห่งเป็นเงิน 5.1 ล้านบาท การใช้แอปพลิเคชันทางการเงินของสหกรณ์ แนะนำส่งเสริมให้สหกรณ์ใช้แอปพลิเคชันทางการเงิน เพื่อให้สมาชิกตรวจสอบข้อมูลของตนเอง และมีสหกรณ์ใช้แอปพลิเคชันแล้วจำนวน 2 แห่ง อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 2 แห่ง การปฏิบัติตามประกาศนายทะเบียนสหกรณ์ เรื่องการจัดเก็บและการรายงานข้อมูลทางการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์เครดิตยูเนียน พุทธศักราช 2564 แนะนำการใช้งานระบบสำหรับการกำกับตรวจสอบสหกรณ์ทางการเงิน ให้กับคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ ซึ่งมีสหกรณ์รายงานผลผ่านระบบแล้วจำนวน 6 แห่ง ส่วนที่เหลืออีก 2 แห่งสหกรณ์ได้ขอขยายระยะเวลาต่อนายทะเบียนสหกรณ์แล้ว สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง สามารถดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงาน และงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยมุ่งพัฒนาสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร ให้สามารถเป็นองค์กรหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน